สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราสมาชิกโครงการ U2T ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนองนะคะ วันนี้พวกเรามีเมนูแนะนำของดีๆของตำบลบางแก้วมาแนะนำนะคะ ก็คือข้าวเหนียวมูนกลอยนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอแนะนำนักปราชญ์ชุมชนสองท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ และสอนวิธีการทำข้าวเหนียวมูนกลอยกับเรา คนที่หนึ่งนะคะ คุณป้าสาราเมืองทิพย์ คนที่สองคุณป้าเสงี่ยมดูงาม วัตถุดิบหลักของเราในการทำข้าวเหนียวมูนกลอยในวันนี้นะคะ หนึ่ง น้ำตาล ห้าร้อย กรัม สอง งาดำและงาขาวสำหรับตกแต่งหน้าข้าวเหนียวค่ะ สาม เกลือ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ สี่ ไส้มะพร้าว ห้า น้ำกะทิ สอง กิโลกรัม หก ข้าวเหนียว สอง กิโลกรัม เจ็ด กลอย หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ สูตรนี้นะคะเราทำแบบพอดีคำค่ะ สามารถรับประทานได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ไปดูหนุ่มนาข้าวของเรากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้กำลังก่อไฟในการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมนึ่งข้าวเหนียว ขั้นตอนนี้เราจะใส่กลอยนึ่งไปพร้อมกับข้าวเหนียวเลย โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งเมนูข้าวเหนียวมูนกลอยที่เรารังสรรค์ขึ้นมากันในวันนี้ เราจะใช้วิธีการทำแบบโบราณที่มีมานานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และในระหว่างรอข้าวเหนียวสุกนะคะ เรามาเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันก่อนดีกว่าค่ะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราจะใส่น้ำตาลครึ่งกิโลกรัม และเกลือสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เกลือและน้ำตาลละลายนะคะ เรามาฟังประวัติของกลอยจากคุณป้าสาลาเมืองทิพย์กันก่อนดีกว่าค่ะ คุณป้าสาลาได้เล่าว่า เมื่อก่อนคุณแม่ต้องเดินตามลำคลองไปถึงปากคลองบางแก้ว เพื่อได้กลอยมาทำเป็นขนมให้ลูกกินแทนข้าว เพราะในสมัยก่อนนั้นจนมาก และในเดือนช้างและหัวเริ่มแก่ ชาวบ้านจึงได้ไปนำกลอยมาทำกินกัน โดยการปอกเปลือกหั่น และแช่น้ำสามวันสามคืน หลังจากนั้นก็ทับน้ำให้แห้งจึงสามารถนำมารับประทานได้ เห็นไหมล่ะคะว่ากว่าจะได้กลอยมากินกัน ต้องผ่านขั้นตอนมามากมายเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้วนะคะ ถึงวิธีการมูนข้าวเหนียวแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าของเราก็กำลังคนข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้เข้ากัน และพักข้าวเหนียวไว้ให้แห้งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวิธีการขั้นตอนการห่อแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการห่อแบบโบราณ และตกแต่งหน้าตาด้วยงาดำ งาขาว ไส้มะพร้าว แล้วก็ไส้กล้วยค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวเหนียวมูนกลอยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ากินใช่ไหมล่ะคะ นี่นะคะเป็นวิธีการห่อแบบขนมค่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อือหือ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ กลิ่นนี่หอมทะลุจอเลยล่ะค่ะ อ่าเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินข้าวเหนียวมูนกลอยนะคะ เราก็สามารถนำไปปิ้งไฟและก็จะได้กลิ่นหอมของใบตองและสีก็ชวนน่ากินมากเลยค่ะ อือหือกลิ่นนี่แบบทะลุจอมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องลองชิมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายพวกเราต้องขอขอบคุณป้านักปราชญ์ทั้งสองท่านนะคะเมืองทิพย์แล้วก็คุณป้าเสงี่ยมดูงามนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ และสอนการทำข้าวเหนียวมูนกลอยกับเราขอบคุณมากๆค่ะ